สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ เป็นโรงงาน คาร์ไบรท์โปรดักส์นะคะ วันนี้รีวิว วีโก้ สี่ประตู เบาะสีครีมกับปูพื้นดำด้ายครีมนะคะ ให้เข้ากับเบาะ นี่ หุ้มเบาะนะคะ แบบสวม แต่ดูแทบไม่ออกว่าเป็นแบบสวม เพราะว่างานเราเข้ารูปกระชับ แล้วก็ตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นแบบนี้คู่หน้า งานทางร้านเนี่ยมาหน้าร้านเราติดตั้งให้บริการติดตั้งให้ฟรีนะคะ เราเก็บงานสวยด้วยช่างมืออาชีพนะคะ พร้อมกับปูพื้น อันนี้เป็นด้านคนขับค่ะ ปูพื้นเราก็ทำแบบค่อนข้างค่อนข้างเนี้ยบเลยนะคะ ทางร้านทำเอง ออกแบบเองผลิตเองนะคะ พร้อมติดตั้งให้ด้วย นี่ อันนี้คือทั้งเบาะทั้งพื้น ด้านหลังนะคะ ส่วนทับเต็มตัวแบบนี้ค่ะ อันนี้ด้านหลังของเบาะหน้า มีกระเป๋าให้สองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ นี่เบาะหลังก็เป็นแบบนี้เลย หัวหมอนก็ถอดได้ตามปกตินะคะ งานเราค่อนข้างจะเนียน นี่เบาะพิง เบาะนั่งนะคะ แยกกัน หนังที่ใช้เนี่ยหนังเกรดคุณภาพเท่านั้นค่ะของทางร้าน หนาหนึ่งมิลเต็มนะคะ ดูแบบนี้ นี่ แล้วเป็นหนังสามชั้นก็คือหนังหนึ่งชั้น ประกบฟองน้ำห้ามิล แล้วก็รองหลังด้วยผ้าทีคอร์ดแบบนี้นะคะ ผ้าทีคอร์ดเนี่ยจะเน้นความทนให้กับทางหุ้มเบาะนะคะ มาที่ร้านเนี่ยมาเลือกสีเลือกลายแล้วก็รอรับกันได้เลยนะคะ บางคนชอบสีครีมให้เข้ากับภายในรถ หรือว่าบางคนชอบเป็นสีสันก็เลือกได้ตามใจชอบนะคะ วันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้รีวิวรถคันนี้ แล้วก็หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือคาร์ไบเพจ คาร์ไบโปรดักส์นะคะ กดไลค์กดติดตามกันได้เลย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ